อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ช่วงอู้จ๋าในรายการเจ้าหนี้ตีภาคเหนือขอเอาใจคนตีชื่นชอบการวิ่งเทรลกันสักหน่อยหนึ่งใครนะเจ้าตีชื่นชอบในการวิ่งเทรลจะต้องฟังในช่วงสนทนานี้ไว้เลยเพราะว่าในช่วงสนทนาของวันนี้นะเจ้าเราได้ยิบยกเรื่องของการโครงการการจัดงาน Samer Dao Mountain Trail วิ่งนับดาวคืนฟื้นฟูนะเจ้าคืนฟื้นฟูป่าซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแหมหนึ่งเรื่องตีนักวิ่งเทรลตั้งใจและก็ตั้งหน้าตั้งตารอตีจะไปเข้าร่วมกิจกรรมในเตือนนี่ซึ่งในรายการของเฮานะเจ้าก็ได้รับเกียรติจากคุณสุทัศษาเหล่าหงเกียรติที่ปรึกษาสมาคมอุทยานแห่งชาติวันนี้นะเจ้าจะเข้าร่วมอู้จ๋ากับเฮาในระบบซูมนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุทัศษาเหล่าหงเกียรติค่ะ
เจ้าคุณ
ครับ
ที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติค่ะ
เจ้าคุณสุทัศษาเจ้าถามเลยนะเจ้าว่าทำทำไม
ครับ
ค่ะ
ถึงจะต้องมีการตั้งชื่อว่า Samer Dao Mountain Trail วิ่งนับดาวคืนฟื้นฟูป่าเจ้า
ค่ะโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ทางสมาคมอุทยานแห่งชาตินะคะหรือว่า เอ็น แพ ที นะคะ เอ็น พี เอ ที ค่ะเอ่อได้จัดตั้งขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะรวมทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยได้ร่วมกันนะคะฟื้นฟื้นฟูสภาพป่านะคะแล้วก็กิจกรรมที่เราทำที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะคะที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเราเห็นว่าที่จังหวัดน่านนะคะโดยเฉพาะที่เอ่ออำเภอนาน้อยที่ที่เราได้ไปจัดกิจกรรมวิ่งนับดาวเนี่ยนะคะเพราะว่าที่นั่นนะคะมีเดิมเนี่ยมีมีสภาพพื้นป่าที่สมบูรณ์นะคะแต่วันนี้เป็นภูเขาหัวโล้นเยอะมากเราก็เลยอยากจะจุดประกายให้ประชาชนแล้วก็ทุกภาคส่วนนะคะได้มาร่วมกันนะคะในการที่จะคืนฟื้นฟูป่านะคะด้วยการร่วมกันวิ่งนับดาวค่ะที่
โอ้
อืม
อุทยานแห่งชาติศรีน่านค่ะ
โอ
ครับ เปิงใจ๋จื้อกิจกรรมนะครับ วิ่งนับดาว คืนฟื้นฟูป่า
อ่า
นะครับ ในกิจกรรมดังกล่าวเนาะว่านี่อย่างเราต้องจัดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ว่ามันก่อให้เกิดว่าอย่างน้อยแล้วผู้ที่ไปร่วมงาน ก็จะรู้สึกว่านี่คือผืนป่า นี่คือธรรมชาติที่เราจะต้องอนุรักษ์รักษาไว้นะครับท่าน
ค่ะ
เรากำหนดจัดงานขึ้นเมื่อใดครับ
ค่ะเราจัดวันที่หกและก็เจ็ดนะคะเดือนนี้นะคะซึ่งก็ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม
โอ
จริงๆแล้ว
้
วันมะรืนนี่เองค่ะแต่ว่าเชื่อว่าพี่น้องชาวเหนือทุกท่านนะคะก็ยังสามารถไปร่วมนะคะในกิจกรรมครั้งนี้นะคะบางท่านอาจจะเลือกกิจกรรมฟันรันก็ได้นะคะเอาสักห้ากิโลเมตรนะคะเพื่อเป็นการมาร่วมกันนะคะเอ่อทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะเพื่อที่จะลดปริมาณของมลพิษต่างๆนะคะหรือว่าภัยทางธรรมชาตินะคะที่เราเอ่อรับรู้กันทุกวันนี้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันจาก
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อกี้ก็เพิ่งฟังข่าวจากทางสถานีไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของดินถล่มหรือว่าน้ำท่วมหรือบางที่ก็ สภาพเอ่อของแหล่งเก็บกักน้ำก็ตื้นเขินนะคะ จากการที่ดินถล่มลงมานะคะ ซึ่งก็เป็นผลมาจากที่เอ่อเราปลูกป่าแล้วก็เอ่อปลูกต้นไม้นะคะ พันธุ์พืชที่อาจจะต้องเผาก่อนก่อนที่จะมีการเริ่มต้นปลูกใหม่นะคะ ก็ทำให้เอ่อเกิดฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ก็ใช้เอ่อเรียกว่าสารพิษนะคะทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยค่ะเอ่อลอยไปในอากาศนะคะ ก็ก่อให้เกิดเรื่องของมะเร็งปอดนะคะ ที่ที่ต้องพูดตรงนี้เพราะว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไปวิ่งนับดาวเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของเรื่องกับเรื่องของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่กรุงเทพเราอยู่ที่จังหวัดอื่นๆนะคะทำไมเราถึงต้องไปน่านนะคะ เพราะว่าทางภาคเหนือเนี่ยนะคะ ที่จังหวัดน่านเนี่ยเป็นต้นน้ำนะคะที่สำคัญนะคะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ไหลผ่านภาคเหนือลงไปรวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งถ้าหากว่าสารพิษตกค้างต่างๆเหล่านั้นเนี่ยลงมาที่แม่น้ำก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ นอกเหนือจากเรื่องควันพิษ สองจุดห้า แล้วก็เลยมองว่าเรื่องของกิจกรรมวิ่งนับดาวคืนฟื้นฟูป่านะคะ หรือว่าเราเรียกว่า Samer Dao Mountain Trail เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการจุดประกายแล้วก็เป็นศูนย์รวมเริ่มต้นนะคะ ที่จะทำให้พี่น้องชาวเหนือนะคะ แล้วก็ประชาชนคนไทยทั่วประเทศเนี่ยได้มีการเอ่อร่วมกันสร้างจิตสำนึกกันนะคะ
อืมถือว่าคอนเซปต์งานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในเตือนี่นี่สำคัญแต้ๆเลยนะเจ้าเพื่อผืนป่าของทุกคนและก็เพื่ออากาศสะอาดของทุกคนตวย
อืม ครับ
ค่ะค่ะ และนอกจากนี้จริงๆแล้วก็เป็นนโยบายของป่าไม้แห่งชาติแล้วก็
เจ้า อื ม
ยุทธศาสตร์ของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วยนะคะ ก็เหมือนกับเราได้ร่วมกันทำให้นโยบายนี้เป็นจริงนะคะ
เจ้า
แล้วก็ทำให้
อื
อืม
ชีวิต
ม
สดชื่นขึ้นนะคะ จากการที่เรามีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ มันก็จะก่อให้เกิดเรื่องของสัตว์ป่าหรือสัตว์สงวนต่างๆเนี่ยได้มีที่อยู่อาศัยนะคะ แหล่งน้ำก็กลับมาอุดมสมบูรณ์นะคะ สิ่งที่เราอยากได้อากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนะคะ เหมือนเมื่อกี้เห็นภาพนะคะ ทางสถานีเนี่ยทางเหนือเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากๆนะคะ
เจ้า
ครับ
ไม่ใช่เพียงอุทยานเท่านั้นเนี่ยเราเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ จะทำให้
ครับ
อืม
เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็น่าสนใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อื
กำลังเข้าไปดูเพจของการจัดงานเลยนะครับ
ม
Samer Dao Mountain Trail เนี่ยนะครับ ที่จะมีขึ้นเนาะ ตอนนี้หันว่ายัง ยังผู้ที่สนใจเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนร่วมงานได้อยู่มั้ยก่อครับท่าน
ใช่ค่ะ ยังไปร่วมที่หน้างานได้เลยค่ะ บางท่านอาจจะสนใจเรื่องของการวิ่งนะคะ บาง
ครับ
เจ้า
ท่านอาจจะสนใจเรื่องของการดูดาวนะคะ ก็ยังสามารถไปร่วมได้นะคะกิจกรรม
อา
อืม
เรามีค่อนข้างหลากหลายค่ะ
เจ้า
ก็ได้ตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ
ครับ
ไปจนถึงค่ำคืนนะคะ
อื
เจ้า
ม
รายละเอียดของการจัดกิจกรรมในเตือเนี่ยเจ้ามีอะหยังจะได้พ่องเจ้า
คือเราจะเราจะมีการวิ่งนะคะสี่ระยะก็คือห้ากิโลเมตรสิบแล้วก็ยี่สิบนะคะแล้วก็ห้าสิบนะคะวันนี้เนี่ยสำหรับทุกๆท่านนะคะที่อาจจะเพิ่งได้รับข่าวสารนะคะเราก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมที่รันฟันห้ากิโลเมตรนะคะ
เจ้า อืม
แล้วก็กลางคืนก็จะมีการวิ่งนับดาวหรือว่าเออเราเรียกว่าอะไรคะดูดาวกันแล้วกันเนาะ
อืม
อื
เพราะบางทีวิ่งไปนับไปอาจจะไม่ทันเราใช้การดูเลยแล้วกันนะคะ
ม เจ้
ครับ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมปลูกป่าค่ะ
า อ๋อ
อืม
ปลูกป่าไปตวยกับวิ่งไปตวยแล้วก็ได้ไปสัมผัสกันนับดาวตวยกะเจ้า
ก็คือเหมือนเราได้ดูดาวด้วยค่ะกลางคืนก็จะมีคนมา
โอ้
อืม
สอนการดูดาวนะคะให้เราเห็นว่าดวงดาวบนท้องฟ้าที่สวยๆที่เราเห็นอยู่นะมีดาวอะไรชื่ออะไรกลุ่มดาวอะไรนะคะ
ครับ
อืม
นี่ก็เป็นแหมบรรยากาศหนึ่งครับ
เหมือนกับว่าหนึ่งคนที่วิ่งอะค่ะก็จะเหมือนหนึ่งต้นกล้าไม้ค่ะ
อ
ทุกคนืก็จะไป
อ๋อ
ม
ปลูกกันค่ะ
ครับ นี่กำลัง เรากำลังขึ้นภาพให้คุณผู้ชมได้หันผ่านจอไปตัวนะครับ ว่าบรรยากาศที่จังหวัดน่าน ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านเนี่ยมันงดงามมอกใด และพอกอยเอาเถอะครับ
เจ้า
ในระหว่างที่เราล่นไป มันหันดอย หันทะเลหมอก
อา เจ้า
แล้วก็เมื่อค่ำเมื่อคืน ก็จะหันดาวโตยเป็นบรรยากาศหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนหมู่เฮาไป อย่างที่ท่านบอกนะครับ ว่าตอนนี้ภายหลายคนที่ติดตามพอกอยรายการ ถ้าเกิดว่าสนใจ นี่
อืม หันเป็นบรรยากาศจะอี้เลย
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าว่าไปตีดอยนับดาว
อา
ก็คือตีตีดอยเสมอดาวเนี่ยเจ้าคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
คือจะหันดาว คือดาวจริงๆ เหมือนเอามือเนี่ยสามารถเอื้อมเนี่ยเอื้อมดาวมาใกล้ได้เลย
ใช่เลย
คือมันงามมันเหมาะแต้ๆเลยนะเจ้า
ค่ะ
ขนาดเป็นพิธีกรยังอยากไปเลย
เรามีกล้องดูดาวให้ด้วยนะคะ
โอ้ มีกล้องดูดาว
อ
ฮือนักท่องเที่ยวตัว
ค่ะค่ะ
ืม
กะเจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
โอ
ค้รับ
จะได้ดูดาวกันแบบอิ่มอกอิ่มใจไปตัวนะเจ้า สภาพอากาศล่าสุดบัดเดี๋ยวนี้บริเวณเอ่ออุทยานศรีนานเป็นจะไรพ่องนะเจ้า
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือหนาวนะคะต้องเตรียมไปเล็กน้อยนะคะจะได้นับดาวกันได้อย่างอบอุ่นค่ะ
หนาวเลย เจ้า <laughs> เพราะว่าถ้าไปดอยเสมอดาวมาใดเนี่ยเปิ้นจะบอกเลยนะเจ้าว่าอากาศดีเย็นตลอดทั้งปีไปเที่ยวฤดูกาลไหนก็คือจะได้สัมผัสความประทับใจเรื่องของอากาศสภาพแวดล้อมรวมไปถึงการนับดาวก็คือว่าปึงแต้ๆเลยกับจื่อดอยเสมอดาวแต้ๆเลยนะเจ้าแล้วในเตือนี่นะเจ้าเฮาได้มีความร่วมไม้ร่วมมือกับหน่วยงานส่วนไหนอย่างใดพ่องนะเจ้าเพราะดูเหมือนเป็นงานที่ค่อนข้างจะใหญ่ขนาดเลยเจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อทางทางทางเราเองเนี่ยนะคะนอกจากเป็นที่ปรึกษาแล้วนะคะก็ยังดูแลในส่วนของเรื่องของการจัดทำเรื่องของเสื้อผ้านะคะแล้วก็ของที่ระลึกที่จะช่วยหารายได้เข้ามานะคะหลังจากที่เราได้มีการ เอ็ม โอ ยู นะคะของบริษัท S Design ที่เราผลิตเสื้อผ้าแบรนด์ แฮส เนี่ยนะคะเราก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราเริ่มต้นจากการเราบริจาคเสื้อนะคะเพื่อให้ทางสมาคมเนี่ยไปจำหน่ายเพื่อหาทุนมาในการทำโครงการ คืนฟื้นฟูป่านะคะ ประชาร่วมใจนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าในเมื่อประชาชนคนไทยเนี่ยมีมีใจรักที่จะอยากให้ธรรมชาตินะคะ ได้กลับคืนมาผืนป่าได้อุดมสมบูรณ์นะคะ แหล่งน้ำแหล่งสัตว์ป่านะคะ ได้อยู่กันอย่างสมดุลนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่ของชีวิตเราเหมือนที่เราพูดกันถึง พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าปัญหาโลกร้อนนะคะ จริงๆไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ เราอาจจะรู้สึกไปถึงน่านไปถึงเหนือเพื่ออะไรนะคะ
เจ้า
คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นต้นน้ำนะคะ ที่ไหลมารวมกันที่เจ้าพระยา ถึงแม้บางทีเราเป็นคนกรุงเทพนะคะ
อืม
เจ้า
เราก็เกี่ยวข้องก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเราสามารถที่จะเอ่อร่วมใจนะคะ ร่วมแรงและบางทีก็เหมือนงานบุญที่เราจะได้เอ่อร่วมคืนผืนป่านะคะ
ครับ
ให้กับประเทศไทยนะคะ ผ่านโครงการฟื้นฟูป่าประชาร่วมใจนะคะ
อ๋
อื
การที่
อ
ม
ขายเสื้อนะคะ
ครับ
แล้วก็นำรายได้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ มาร่วมซื้อคืนผืนป่านะคะ สำหรับประชาชนที่บางทีเขาอาจจะไม่ทราบว่าพื้นที่ที่เขาไปใช้อยู่น่ะ เป็นเป็นพื้นที่ป่าที่เอ่อทางอุทยานดูแลอยู่นะ
อืม
อืม
คะ เราก็ได้นำพวกเขาเนี่ยค่ะ
ครับ
คือเราก็นำเงินพวกนี้แหละค่ะ ไปเอ่อไปทดแทนให้เขา
อ
อืม
นะคะ โดยการที่เงินที่เราได้จากการเอ่อขายเสื้อนะคะ
ืม
ทุกๆตัวนะคะ จำนวนหนึ่งนะคะ ทุกๆเดือนเนี่ยเราจะมอบให้กับทางสมาคมอุทยานแห่งชาติหรือว่า เอ็น แพ ที นะคะ เราก็เลยใช้เอ่อ เอ็ม โอ ยู เนี่ยแหละค่ะ ในการที่เราจะเริ่มดำเนินการอย่างจริงจัง เพราะว่าพื้นที่ที่เราต้องการซื้อคืนเนี่ยจำนวนค่อนข้างมากนะคะ ก็ทั้งนี้เนี่ยประชาชนก็จะได้ไม่เดือดร้อน
เจ้า
คือเราคำนึงถึงความยั่งยืนกันอย่างทั่วถึงนะคะ
อืม
เพราะว่าเอ่อคนที่อยู่ทางภาคเหนือนะคะ เขาก็อยากได้อากาศที่ดีค่ะ แต่บางทีเนี่ยในบางครั้งนะคะ ความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าบางครั้งเอ่อชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องเอ่อเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ก็ไปเจรจาแล้วก็เอ่อให้เงินจำนวนหนึ่งกับเขานะคะ ก็คือหนึ่งไร่เราคืนให้หนึ่งหมื่นบาท
อืม
ใครมีห้าไร่เราก็คืนให้ห้าหมื่นบาท
อืม
แล้วเราก็ นำเขาเนี่ยพาเข้าไปเลยนะคะ ไปที่เอ่อไปปลดหนี้นะคะ ในเอ่อที่ธก
อ๋อ
อ๋อ
สบ้างหรืออะไรบ้างนะคะ
เจ้า
เพื่อให้เขาได้ต้นชีวิตใหม่นะคะ แล้วก็โครงการต่อไปเราก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเปลี่ยนอาชีพจะได้ไม่ไม่ไปเอ่อใช้พื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะ
เจ้า
แล้วก็ได้ทำอาชีพอื่น
อืม
เช่นในเรื่องของการเอ่อปลูกในในแนวราบ หรือว่าการเพาะเลี้ยงหรือเกษตรกรรมต่างๆ รวมไปถึงการ
อื ม
อาชีพอื่นๆที่ทำให้เขาสามารถดำรงชีพได้อย่างปกติค่ะ
โอ
อืม
้
คือเอาง่าย ๆ เลย เราเป็นการแก้ไขปัญหาตรงจุด นั่นคือว่า
อืม
อิหยังเกิดก๋างแผ้วถางป่า เกิดการเผาป่า
เจ้า
ก็เพราะเรื่องของอาชีพ ดังนั้นวันนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าว
ค่ะ
เงินส่วนเนี้ยจะเอาไปจ้วยเปิ้นในการดำรงชีพพอเปิ้นดำรงชีพได้ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะบ่เข้าไปยุ่งกับเรื่องของป่า
ใช่แล้วอืม
นะครับท่านผู้ชม นั่นคือเป็นการจ้วยเหลือต้นตอ เราต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เจ้า
ส่วนหนึ่งเกิดจากการเผา
แม่น
เผาเพราะเขาไปเอาของป่า ก็จะเกิดรายได้
แม่น
ดังนั้นถ้าวันนี้เราไปทดแทนตรงนี้แล้ว เปิ้นมีรายได้
ค่ะ
ก็จะบ่เข้าไปทำลายป่านะครับ
อืม
ค่ะจริงค่ะอันนี้อันนี้ต้องขอบคุณเลยนะคะที่ช่วยสรุปให้ <laughs> เพราะว่าการแก้ปัญหาที่ต้นตอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ
เนาะ
แม่น
เลยค่ะเพราะว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการไปปลูกป่าเนี่ยนะคะเราอาจจะคิดไม่ถึงว่าต้นไม้หนึ่งต้นที่เราไปช่วยกันปลูกหรือว่าทุกๆก้าวที่เราไปช่วยกันวิ่งเนี่ยมันมีส่วนที่จะทำให้พื้นป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเพราะว่า
อืม
อืม
เราคนไทยเนี่ยจริงๆเราก็ใจบุญกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
เจ้า
วันนี้เนี่ยนอกจากเราจะเอ่อปลูกได้ได้มีส่วนร่วมในการปลูกป่าหรือว่าทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้มีอาชีพอื่นที่ยั่งยืนขึ้นแล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมซึ่งพวกเราทุกคนก็อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมเดียวกันนะคะ
ครับ
เจ้า
ครับ
นี่ก็แค่ซื้อเสื้อนะคะหรือของที่ระลึกของสมาคมอุทยานแห่งชาติหรือว่า
อา
เอ็น แพ ที คือถ้าเราคิดง่ายๆให้สบายใจหน่อยเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำบุญให้กับประเทศไทยนะคะ
อื
ครับ
ม
แต่ว่าได้เสื้อนะคะเป็นที่ระลึกกลับมานะคะเราจะได้ไม่ต้องคิดทำไมฉันต้องซื้อด้วย
ครับ
อืม
อา คือง่าย ๆ เลยครับท่านผู้ชม นี่ผมก็เข้าไปดูติดตามในเพจโดยมีคนสนใจนักขนาดเลยนะครับ ที่เข้ามาอู้กันในโลกออนไลน์
แม่น ๆเจ้า
บางคนก็ถามว่าไปทางใด ผมสรุปง่าย ๆ เจิญจวนแบบนี้นะครับ ว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยนะครับ นอกจากเราได้ทำบุญเพื่อผืนป่าประเทศไทยแล้ว
เจ้า
ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเราจะเป็นหนึ่งคนที่ช่วยแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่า หลายคนอยากจะถามว่า เอ๊ะ เราจะแก้ได้จะใดเราจะช่วยได้จะใด
อา
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราจะช่วยได้
ใช่แล้วนะเจ้า
เนาะ ในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในเตื้อนี้นะครับ
อืม เจ้า
อย่างที่บอกไปว่าชุมชนจะได้อะหยังได้โดยตรงเลย
มากเลย ตรงมาก ๆ เพราะว่าเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างตีปีไอสรุปไปก็คือตรงจุดจริง
ครับ
ๆ นะเจ้า เอาใจอี้เจ้า บะเดี๋ยวเนี่ยฟังมาถึงช่วงเนี้ยช่วงของท้ายการสนทนา อยากจะฮู้แล้วนะเจ้าใครที่สนใจ อยากจะเดินทางไป ร่วมงานร่วมกิจกรรม หรือว่าสมัคร หรือการเดินทางเข้าไปเนี่ยมีความสะดวกสบายอย่างจะใดบอกรายละเอียดหน่อยได้กะเจ้า
ในในเรื่องของการสมัครนะคะ ตอนนี้ยังสามารถสมัครได้ทางเอ่อ Facebook นะคะของทาง เอ็น แพ ที เอ็น พี เอ ที นะคะหรือว่าสมาคมอุทยานแห่งชาติ แล้วก็สมัครได้ที่หน้างานเลยค่ะ ซึ่งเอ่อความสะดวกในการเดินทางนะคะ ต้องบอกว่าถนนหนทางสะดวกมากนะคะ ไปจนถึงหน้าที่พักเลยค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่
อืม
อืม
คอยดูแลนะคะ สามารถสอบถามได้ในเอ่อ Facebook หรือว่าทางเว็บไซต์ของสมาคมได้เลยค่ะ
ครับ
เจ้า
อ่า ขึ้นรายละเอียดไว้ชัดเจนเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจคืออยากจะเชิญชวนแต๊ๆ
แม่น
อย่างที่ท่านบอกครับว่าบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปวิ่ง บ่ได้ไปร่วมร่วมกิจกรรม
เจ้า
แต่ท่านอุดหนุนเสื้อเนี่ยนะครับ
อืม
ก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า แล้วที่สำคัญที่สุดเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย
คืน ใช่เจ้าคืนฟื้นฟูป่านั่นเองนะเจ้าในการวิ่งนับดาวตีดอย
นะครับ
Samer Dao อุทยานแห่งชาติศรีนานจังหวัดน่านนะเจ้า สุดท้ายนี่นะเจ้าอยากจะให้คุณสุทัศษาเจ้าได้ฝากเจิญจวนผู้ที่สนใจใต้รายการนี้เรียนเจิญได้เลยเจ้า
ค่ะก็จริงๆแล้วจุดประสงค์ของโครงการนี้นะคะเรามีเป้าหมายถึง ห้าพัน ไร่นะคะสำหรับการที่เราจะซื้อคืนผืนป่านะคะแล้วก็หนึ่งไร่เนี่ยเราเราเรียกว่ามอบเงินให้กับ
อืม
พี่น้องชาวเหนือนะคะที่อยู่ที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะที่อำเภอศรีน่านเนี่ยหนึ่งไร่ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทดังนั้น ห้าพัน ไร่เนี่ยก็ใช้มูลค่าประมาณห้าสิบล้านนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราเชื่อว่าเราอาจจะมองดูเหมือนเป็นตัวเลขใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยแค่เราช่วยกันอุดหนุนนะคะสินค้าของสมาคมอุทยานแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำหรือว่าเสื้อต่างๆเนี่ยนะคะเหมือนกับเราร่วมทำบุญคืนผืนป่าประเทศไทยด้วยกันและเราก็เหมือนได้เสื้อที่ระลึกได้กระติกน้ำที่ระลึกไปใช้นะคะเราสามารถที่จะช่วยกันให้มีความอุดมสมบูรณ์คืนมาถึง ห้าพัน ไร่แล้วก็ช่วยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาเคยไปใช้พื้นที่ตรงนั้นหรือว่ามีการปลูกพืชพันธุ์แล้วก็จำเป็นต้องเผาเนี่ยเขาก็จะได้เปลี่ยนอาชีพเราจะเราจะเราจะสัมผัสได้ชัดเลยค่ะว่าถ้าถึงวันนั้นแล้วเนี่ยฝุ่นควันต่างๆจะต้องลดลงหรือหายไปนะคะพี่น้องชาวเหนือทั้งหลายแล้วหรือว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยก็จะได้อากาศที่บริสุทธิ์นะคะก็อยากจะเชิญชวนค่ะว่าขอให้เราทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะไปวิ่งนับดาวด้วยกันไหมนะคะในกิจกรรม Samer Dao Mountain Trail นะคะวิ่งนับดาวคืนฟื้นฟูป่าหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามก็ตามนะคะสามารถที่จะร่วมกิจกรรมดีๆในส่วนของทางสมาคมได้เสมอเลยค่ะผ่านช่องทาง
ครับ ครับ
Facebook หรือว่าตามจุดจำหน่ายของสมาคมในอุทยานแห่งชาติต่างๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เจ้า
เสื้อก็งามกระเป๋าก็งาม เจิญจุเออนะครับ
เรียนก็งามตัว
เจิญจวนเนาะวิ่งนับดาวคืนฟื้นฟูป่านะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันบักกี้วันนี้ละครับท่านผู้ชม
เจ้า แม่นเจ้าหก
ค่ะ
รอมาได้แล้วครับ
ถึงเจ็ดมกรา
ต้องต้องไปเลย ยินดีนักๆครับท่านที่ปรึกษาสมาคมอุทยานแห่งชาตินะครับ
ถ้าวันนี้นะคะไปร่วมกันได้เลยค่ะ
คุณสุทัศน์เหล่าหงเกียรติที่ได้มาอู้มาจากกันในวันนี้ ยินดีท่านนักๆครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
น่าไปแต้ๆเลยนะเจ้าปีไอ้ดูบรรยากาศดูกิจกรรมแข่ขึ้นไปแอลบอกไปวิ่งก็ได้อ้อไปซื้อเสื้อปิกบ้านก็ได้ความประทับใจแล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็เรื่องของอากาศสะอาดตัวเจ้า
ครับ ครับ คือที่ดีใจกว่านั้นก็คือเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับ
ใช่ เจ้า
เดี๋ยวยังกันกำเดียวครับ ช่วงหน้าปิกมาติดตามพยากรณ์อากาศครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ที่ภาคเหนือ